รถคันหนึ่ง คนคนหนึ่งนะครับ ใช้ให้ตายก็ให้ตาย ตายได้นะครับ คันสิใช้กัน เปรียบเสมือนพวกที่คิดว่าเจ้าของฉลาดเอาเปรียบคนอื่นนั่นล่ะครับ เพิ่นบ่รู้ครับ ว่าเจ้าของใช้คนอื่นได้ คนอื่นก็ใช้เจ้าของได้ บาปกรรมมันมีครับ อันนั้นเว้าเล่นครับ เว้าอีหลีคันสิใช้ของหนักจั่งซี้นะครับ อย่าลืมล็อกเด้อครับ เพราะถ้ามันสิเสียหายเยอะกว่าที่เจ้าคิดเยอะเลย ยกขึ้นให้สุดแล้วก็ล็อกไว้ครับ ให้มันตั้งฉากเก้าสิบ อั่น หม้องที่บรรทุกให้มันได้ร้อยแปดสิบเด้อองศาเด้อครับ อย่าให้มันแหงนหรือว่าให้มันงุ้มครับ ผมเว้าซื่อซื่อเด้อครับ เหตุผลใหญ่ใจความอีหลีนะครับ แต่ก่อนผมบ่ทันได้มีรถไถผมก็บ่ได้คิดหลายนะครับ ก็มักเบิ่งเล่นอยู่ล่ะครับ รถติดรถร้างรถเพ ก็เบ้ย เข้าเลิกขนาดส่ำนั้นส่ำนี้ รถไถมันแม่นแนวใช้กำลังอยู่แล้วครับ ถ้าแม่นหน้าคนขับน่ะ ค่า Official Drag Race สูงขึ้นไปนำน่ะครับ มักโชว์พลังมันอิหยังล่ะครับ แรง แรง แรงเยอะคืองัวบ่ครับ นั่นล่ะครับพี่น้องรถไถทั้งหลาย ล่าสิเว้าสู่ฟัง เราไปเว้าเรื่อง แต่ว่าความจริงรถไถอีหลีนะครับ ผมว่ามัน แต่ก่อนผมก็บ่อยากได้เดะ ว่าย้านเสียเปรียบอ้าย อ้ายขับรถบรรทุกรถหกล้อ รถสิบล้อ ย้านได้มาปลูกให้มันเอาไปขาย สิได้ได้อีหลีนะครับ ใช้เป็นได้เป็นพระเจ้าครับ เพราะว่ามันต้องประณีตเฮ็ดยากครับ อย่างง่ายง่ายเลยเดะครับ ยกล้องผิดนี่เฮ็ดจั่งใดรู้บ่ครับ ให้เวลาสามวิตอบครับ มันก็บ่เป็นหยังหลายดอกครับ ก็ยกใหม่นั่นล่ะครับ บ่แม่นบ่แม่นคิดจนปลูกใหม่เดะครับ อันนั้นมันช้าไปครับ นั่นล่ะครับ ที่ผมแซว แรงแรงน่ะครับ ไม่ใช่รถตู้แอร์นั่น สิให้ลูกน้องขับก็บ่กล้า เจ้าของก็พอ พองูบ่ปลานี่ว่ายู้ขี้ดินทรายเล่นนำรถซื่อซื่อ อั่น รถเด็กน้อยยู้ยังไปละ ไปหลายกว่านั้นยังโชว์ยังญ้อกันอยู่ครับ แล้วก็ผู้บ่เป็นเพิ่นก็เฮ็ดนำนะครับ ตอนใหม่ใหม่นะครับ มันบ่เป็นตาเฮ็ดครับ ก็เลยอยากมาสื่อสารเรื่องวิชาเกษตร เรื่องน้ำใจ เรื่องการช่วยเหลือดีกว่าครับ คันบ่มีหน้าตาดีดีคือผมก็ได้ ดีต่อใจ ถ้าให้กัน หวัดดีครับผม